ตะวันลาดุจธรรมประจำโลก เสื่อมสุขโศกโลกเปลี่ยนในเวียนว่าย ต่างมีเหตุมีผลดลพาไป คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นทุกวันคืน อันสุขทุกข์อยู่ที่ใจมิใช่หรือ ถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส ถ้าไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจ เราอยากได้ความสุขหรือทุกข์เอ่ย กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยอานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะนิทานตำนานเรื่องเล่าพร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในครั้งนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ลักษณะนิสัย 20 ข้อของบุคคลที่เชื่อกันว่าเป็นเทวดามาเกิด ท่านผู้ฟังครับ ในความเชื่อทางพระพุทธศาสนานั้นก็เชื่อกันว่ามนุษย์นี้เป็นภพภูมิเดียว ที่สามารถจะฝึกฝนปฏิบัติจนสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้ เพราะเชื่อกันว่ามนุษย์นี้เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่มีศักยภาพมากพอ อาศัยร่างกายสังขารของตนเพื่อพิจารณาธรรมทำที่สุดแห่งกองทุกข์นี้ได้ แต่ทว่าในส่วนของภพภูมิอื่นๆแม้ว่าจะอยู่สูงกว่ามนุษย์มีความละเอียดกว่ามนุษย์ หรืออาจจะมีกิเลสที่น้อยกว่า แต่ก็ยังถือว่ามีกิเลสอยู่ และแม้ว่าจะมีบุญมากกว่ามนุษย์แต่ก็ไม่สามารถจะเข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพานได้ ดังนั้นก็จึงมีความเชื่อที่เรามักจะได้ยินกันว่า เทวดามาเกิด ซึ่งก็มีส่วนที่เป็นจริงได้ เพราะเหล่าเทวดาทั้งหลายนั้นก็ถือว่าภพภูมิมนุษย์นี้เป็นสุคติภูมิ เป็นภูมิที่เทพเทวดาทั้งหลายก็ต่างพากันปรารถนาที่จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นความปรารถนาที่อยากจะสร้างสมบุญบารมีให้มากยิ่งขึ้นไป หรือท่านที่มีความต้องการอยากที่จะมาบวชเป็นพระ ในพระศาสนานี้โดยมีความปรารถนาที่จะบำเพ็ญเพียรให้หลุดพ้นจากทุกข์ พ้นจากกิเลสที่แผดเผาปวงสัตว์ทั้งปวง เพื่อที่จะเข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพานได้ในที่สุด และสำหรับ 20 ลักษณะนิสัยของผู้ที่เชื่อกันว่าเป็นเทวดามาเกิด เขาเหล่านั้นก็จะดูมีความสงบสำรวมเพรียบพร้อม ใครๆก็ต่างจะยกย่องนับถือให้เป็นครูอาจารย์เป็นที่ปรึกษา ผู้ใดได้พบเห็นก็อยากที่จะเป็นมิตรอยากที่จะเข้าใกล้ เมื่ออยู่ด้วยแล้วก็มีแต่ความสบายใจ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ตั้งแต่ครั้งโบราณกาลท่านก็ได้เชื่อว่าผู้ที่เป็นเทวดามาเกิดนั้น ในทั้งชายและหญิงจะมีลักษณะที่มีความสงบ 20 ประการดังนี้ครับ ลักษณะที่ 1 จะเป็นผู้ไม่บ่น 2. เป็นผู้ไม่มีความฟุ้งซ่าน 3. เป็นผู้มีสติอยู่ทุกเมื่อ 4. เป็นผู้ไม่มีโทษอันทำให้มืดมัวดุจฟ้า 5. เป็นผู้ไม่โอ้อวด 6. เป็นผู้ไม่ฉุนเฉียว 7. เป็นผู้พูดด้วยปัญญา 8. เป็นผู้ไม่ก่อความรำคาญ 9. เป็นผู้ไม่หวาดหวั่น 10. เป็นผู้มีวาจาอันสำรวมแล้ว 11. เป็นผู้มีความอดทนได้รอคอยได้ 12. เป็นผู้ไม่ถึงอคติในธรรมทั้งหลาย 13. เป็นผู้วางตัวเป็นกลางไม่เอ็นเอียงฝ่ายใด 14. เป็นผู้ไม่ถือตัวว่าเสมอกับเขา 15. เป็นผู้ที่มีปกติมีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปกรรมหรือการทำชั่วเบียดเบียนผู้อื่นทั้งปวง 16. เป็นผู้ไม่ถือตัวว่าวิเศษกว่าเขา 17. เป็นผู้ไม่เศร้าโศกเมื่อต้องเกิดความพลัดพรากสูญเสีย เพราะสามารถพิจารณาเห็นถึงความเป็นจริงได้ ว่าสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงกระทั่งสังขารนั้นก็มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา 18. เป็นผู้ไม่ถือตัวว่าต่ำกว่าเขา 19. เป็นผู้ไม่ยึดถือสิ่งใดๆในโลกว่าเป็นของตน และในข้อสุดท้ายข้อที่ 20 เป็นผู้หมั่นศึกษา มีความสนใจค้นคว้า และมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และหากว่าท่านผู้ฟังได้พบเจอกับคนที่มีลักษณะหรือนิสัยที่กล่าวมานี้ทั้งหมด ก็ขอให้ได้อยู่ใกล้เขา เรียนรู้จากเขา ปฏิบัติตามเขา ให้การสนับสนุนเขา รับฟังเขา หรือหากว่าเป็นตัวท่านเองที่เห็นว่าลักษณะนิสัยทั้ง 20 ข้อนี้ดีและท่านยังขาดอยู่ ก็ขอให้ลองเติมเต็มไปทีละข้อละข้อนะครับ ก็เชื่อว่าหากท่านทำได้ ท่านก็มีโอกาสที่จะไปเกิดในภพภูมิที่สูงกว่ามนุษย์ หรือถ้าได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง ก็จะเป็นมนุษย์ผู้มีปัญญา มีความมั่งมีในหลายๆด้าน และก็จะเป็นพลวะปัจจัยสั่งสมให้เกิดอินทรีย์บารมี ให้ได้เข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพาน สามารถทำที่สุดแห่งกองทุกข์นี้ให้สิ้นไปได้อย่างแน่นอนครับ อย่างไรก็ดีก็ต้องขออนุญาตทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับ ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้นำเสนอไปนี้ ก็เป็นความเชื่อของคนเฉพาะกลุ่ม เฉพาะบุคคลจริงๆ ก็จึงต้องขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง โปรดได้ใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณของท่านในการรับชมและรับฟังนะครับ โอกาสต่อจากนี้ผมก็ขอมานำเสนอกันในส่วนของหัวข้อที่เป็นเรื่องราวของนิทานธรรมะนะครับ กับหัวข้อของนิทานเรื่องเจ้าหญิงเกราะวิเศษ ท่านผู้ฟังครับก็ขอย้อนกลับไปในกาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ก็มีเจ้าหญิงอยู่พระองค์หนึ่งเป็นเจ้าหญิงผู้มีจิตใจดีที่ทุกๆคนนั้นก็ต่างรักใคร่ ในวันหนึ่งพระราชากับพระราชินีก็ได้เกิดล้มป่วยลงพร้อมๆกัน ดังนั้นเจ้าหญิงก็จึงได้ปรึกษากับหมอหลวง เพื่อที่จะหาวิธีรักษาพ่อกับแม่ให้หายป่วยให้ได้เร็วที่สุด และหลังจากที่หมอหลวงก็ได้ตรวจดูอาการของพระราชากับพระราชินีแล้ว หมอหลวงก็แจ้งให้กับเจ้าหญิงได้ทราบ ว่าพระราชากับพระราชินีนี้ก็ทรงเป็นโรคร้ายที่ยาโดยทั่วไปนั้นก็ไม่อาจที่จะรักษาให้หายได้ แต่ทว่าก็ยังมีอีกหนทางหนึ่งที่จะสามารถช่วยให้ทั้งสองพระองค์ได้หายป่วย ซึ่งก็มีอยู่เพียงแค่วิธีการเดียวเท่านั้น นั่นก็คือจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่เดินทางไปยังปราสาทของหมอวิเศษ เพื่อที่จะขอให้แพทย์ที่เก่งที่สุดได้ทำการปรุงยารักษาให้ และถึงแม้ว่าเหล่าทหารข้าราชการและประชาชนก็ต่างต้องการที่จะช่วยเหลือพระราชากับพระราชินี แต่ทว่าการเดินทางไปยังปราสาทหมอวิเศษนี้ก็เป็นเรื่องที่ดูจะอันตรายมาก ก็เพราะว่าที่ตั้งของปราสาทนั้นก็ตั้งอยู่ในป่าลึก ซึ่งระหว่างทางก็จะมียักษ์ใจร้ายที่คอยดักกินคนที่จะเดินผ่านไปผ่านมา และก็ด้วยเหตุนี้นั่นเองที่ทุกๆคนนั้นก็จึงไม่มีใครที่จะกล้าอาสาที่จะเดินทางไปขอยามาช่วยเหลือพระราชากับพระราชินีที่พวกเขารัก และเมื่อเจ้าหญิงได้เห็นว่าก็ไม่มีหนทางอื่นใดที่จะสามารถช่วยเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ของพระองค์ได้ ดังนั้นแล้วเจ้าหญิงก็จึงได้ตัดสินใจเดินทางเข้าไปในป่าแล้วก็มุ่งหน้าไปยังปราสาทของหมอวิเศษด้วยตัวของพระองค์เอง ในวันแรกที่พระองค์ทรงเดินทางเข้าไปในป่าเจ้าหญิงก็ทรงได้พบกับลูกนกที่ตกลงมาจากต้นไม้ใหญ่ และก็ด้วยความที่เจ้าหญิงนั้นก็ทรงมีจิตใจดีพระองค์ก็จึงได้ประคองลูกนกเอาไว้ด้วยมือน้อยๆของพระองค์ จากนั้นพระองค์ก็ค่อยๆปีนขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อที่จะนำลูกนกกลับคืนสู่รังของมัน และถึงแม้ว่าการที่ได้ปีนขึ้นต้นไม้เพื่อช่วยเหลือลูกนกจะทำให้เสื้อผ้าของเจ้าหญิงก็ขาดรุ่งริ่งและก็ดูมอมแมมไปหมด แต่ทว่าเจ้าหญิงนั้นก็ทรงสุขใจที่พระองค์ได้ช่วยเหลือลูกนกให้ได้กลับคืนสู่อ้อมอกของแม่นกได้เป็นผลสำเร็จ และมาจนถึงวันที่สองของการเดินทาง เจ้าหญิงก็ทรงได้พบกับกวางน้อยที่กำลังกระเสือกกระสนพาตนเองออกจากแอ่งโคลนที่เหนียวหนืด และก็ด้วยความที่เจ้าหญิงก็ทรงมีจิตใจดีนี่เองพระองค์ก็จึงได้ใช้เถาวัลย์ผูกกับตนเองเข้ากับขอนไม้จากนั้นพระองค์ก็ทรงย่ำลงไปในแอ่งโคลนแล้วก็พยายามดึงกวางน้อยออกจากแอ่งโคลนแห่งนั้นด้วยพละกำลังเท่าที่พระองค์จะทรงมีอยู่ และถึงแม้ว่าการที่ได้ช่วยเหลือกวางน้อยจะทำให้เนื้อตัวของเจ้าหญิงเลอะเทอะเปรอะเปื้อนไปหมด มีหนำซ้ำน้ำเหม็นๆจากแอ่งโคลน ก็ยังทำให้เจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์ก็กลายเป็นคนที่มีกลิ่นเหมือนกับขยะที่เน่าเสียชวนให้รู้สึกขยะแขยงเป็นที่สุด แต่ทว่าตัวของเจ้าหญิงนั้นก็กลับไม่ให้ความสนใจ ก็เพราะว่าพระองค์ก็ทรงมีความสุขมากที่ได้ช่วยเหลือกวางน้อยได้เป็นผลสำเร็จ และในวันที่3ของการเดินทาง เจ้าหญิงผู้มีสภาพเหมือนกับคนจรจัดนี้ ก็ยังคงมุ่งหน้าตรงไปยังจุดหมาย เพื่อที่จะขอยามารักษาเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ โดยที่พระองค์ก็ไม่ทรงพรั่นพรึงต่ออันตรายใดๆที่อาจจะรออยู่เบื้องหน้า และในขณะนั้นเองที่เจ้าหญิงเกือบจะเดินทางถึงปราสาทของหมอวิเศษแล้วนั้น จู่ๆผืนแผ่นดินก็เกิดสั่นสะเทือนเลือนลั่น และเจ้ายักษ์ใจร้ายก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมๆกับยื่นมือออกมาเพื่อที่จะจับเจ้าหญิงเป็นอาหาร แต่ในขณะเดียวกันนั้นเองก็มีสายลมที่พัดกลิ่นตัวที่เหม็นแสนเหม็นของเจ้าหญิงเข้าไปปะทะกับรูจมูกที่มีขนาดมหึมาของเจ้ายักษ์ใหญ่ และถึงแม้ว่าเจ้ายักษ์มันจะหิวสักเพียงใด แต่มันก็ยังไม่อยากที่จะปวดท้อง เพราะกินคนจรจัดที่มีสภาพไม่ต่างกับผ้าขี้ริ้วเน่าๆคนนี้เป็นแน่ และก็ด้วยเหตุนี้นี่เอง ยักษ์ใจร้ายก็จึงได้ปล่อยตัวเจ้าหญิง แล้วก็เดินจากไปยังหัวเสียเป็นที่สุด เมื่อเจ้าหญิงรอดพ้นจากเงื้อมือของเจ้ายักษ์ใจร้าย พระองค์ก็จึงรีบเข้าไปยังปราสาทหมอวิเศษ แล้วขอร้องให้บรรดาแพทย์ผู้มีวิชาสูงส่งได้ช่วยปรุงยารักษาเสด็จพ่อและเสด็จแม่ ซึ่งหลังจากที่เหล่าแพทย์ทดลองปรุงยาอยู่นานถึง3 วัน 3 คืน และในที่สุดแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายก็ได้ปรุงยาได้สำเร็จ เจ้าหญิงก็จึงได้กล่าวขอบคุณเหล่าแพทย์ผู้เมตตา จากนั้นพระองค์ก็รีบเดินทางกลับไปยังเมือง เพื่อนำยาไปรักษาพระราชาและพระราชินี ท่านผู้ฟังครับ และหากว่าเราได้ลองพิจารณาดูเรื่องนี้ให้ดีแล้ว เราก็จะเห็นได้ว่า สิ่งที่เจ้าหญิงทรงกระทำต่อลูกนกและกวางน้อย ก็ทำให้พระองค์ได้รับเกราะแห่งความดี ซึ่งก็คอยปกป้องพระองค์จากเจ้ายักษ์ใจร้าย โดยที่พระองค์ก็ทรงคาดไม่ถึง และในที่สุด พระราชากับพระราชินีก็ทรงหายป่วย และสุดท้ายเจ้าหญิงก็ทรงได้อยู่กับพ่อและแม่ของพระองค์อย่างมีความสุขสืบมาครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำมาท่านผู้ฟังได้ลองนำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง 15 ข้อที่ทำให้เข้าใจความสุข และเราจะรู้ได้เองว่าแท้จริงแล้วความสุขมันอยู่ใกล้แค่คืบ ท่านผู้ฟังครับ แท้จริงแล้วนั้น ความสุขในชีวิตของคนเรานี้ มันก็อยู่ใกล้แค่คืบเดียวเท่านั้น สำคัญเพียงแค่ว่าเราจะมีทัศนคติแบบใดในการใช้ชีวิตมันก็เท่านั้นครับ ในทุกวันนี้เราก็ทำงานกันอย่างเคร่งเครียดท่ามกลางโลกภายนอกที่แสนจะสับสนวุ่นวายนี้ ไหนจะเชื้อโควิด -19 ที่ทำให้เราต้องวิตกกังวล และก็มีวิธีการเปลี่ยนแปลงสิ่งเล็กๆรอบตัวที่จะทำให้เรามีความสุขเพิ่มขึ้น จิตใจก็จะผ่อนคลาย ชีวิตก็จะเรียบง่ายและจัดการสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นมาก ก็ลองมาพิจารณากันดูครับ ว่ามีสิ่งไหนบ้างที่เมื่อเปลี่ยนแปลงแล้ว จะทำให้มีความสุขเพิ่มขึ้นมาบ้าง ในข้อที่ 1 เมื่อมีความสุข ขอให้มองความสุข ก็หมายความว่าเมื่อเรารู้สึกกับความสุข แต่ให้เว้นที่ว่างเอาไว้บ้าง ก็เพราะว่าสัจธรรมความจริงของโลกใบนี้ ความสุขนั้นมันก็ย่อมที่จะมีวันจากเราไป ไม่ช้าก็เร็วครับ ข้อที่ 2 เมื่อมีความทุกข์ ขอให้มองความทุกข์ แล้วก็วางจิตใจให้เหนือทุกข์ ทุกข์ก็อยู่ส่วนทุกข์ เราส่วนเรา ยกจิตยกใจของเราขึ้นจากความทุกข์ให้ได้ ด้วยการกำหนดความเป็นกลาง มองดูความทุกข์ เหมือนกับว่าเราไม่ได้เป็นผู้ทุกข์ครับ ข้อที่ 3 ทำปัจจุบันตรงหน้าระหว่างการใช้ชีวิต ควรที่จะมีสติระลึกรู้ว่า ขณะนี้ตนเองกำลังทำอะไรอยู่ กำลังทำงานก็อยู่กับงาน กำลังเดินก็อยู่กับการเดิน มองต้นไม้ให้เห็นเป็นต้นไม้ มองฟ้าให้เห็นฟ้า ฟังเสียงนกร้องก็ขอให้ได้ยินเสียงนั้น เหล่านี้ก็คือการกำหนดใจลงสู่ปัจจุบันทั้งสิ้นครับ ข้อที่ 4 หากว่าตัวของเรามีความเลวที่ทำอยู่ ก็ควรที่จะละ ลด และก็เลิก แต่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปโทษหรือโกรธเคืองตนเอง ก็ขอให้ได้พยายามควบคุมคำพูด การกระทำของเราให้ได้อยู่ในคุณงามความดี ก็เพื่อที่จะไม่ให้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองและผู้อื่นครับ ข้อที่ 5 ความดีที่เรามีอยู่ ก็ควรที่จะเพิ่มพูนส่งเสริมให้มันงอกงามยิ่งขึ้นไป ก็ขอให้ได้ภูมิใจในความเป็นคนดีของตน และถึงแม้ว่ามันก็ดูจะเป็นเหมือนกับความดีเล็กๆน้อยๆ แต่ก็อยากที่จะให้ได้ทำความเข้าใจเอาไว้แบบนี้ครับว่า ต้นไม้ใหญ่มันก็เคยเป็นต้นกล้ามาก่อนเช่นกัน เราก็ควรที่จะสร้างเหตุปัจจัยให้ความดีของตนนี้ได้เติบโตต่อไปครับ ข้อที่ 6 รักผู้อื่นให้มากขึ้น ไม่เช่นนั้นแล้ว เราก็จะไม่อาจรักตนเองอย่างถูกต้องได้ครับ ความรักนั้นมันก็จำเป็นจะต้องเรียนรู้ผ่านการรักผู้อื่น ก็ขอให้ได้จงรักผู้อื่นอย่างไม่เห็นแก่ตัว จงให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ก็ขอให้ได้ฝึกตนเองให้ได้เป็นผู้ให้แบบที่เป็นผู้ให้ที่ให้เป็น แล้วความรักที่เรางงๆอยู่ก็จะเดินไปสู่ความรักที่แท้จริงได้ครับ ข้อที่ 7 แท้จริงแล้วนั้น ความคิดนี้มันก็โหยหาอดีตและความกังวลในอนาคต และหากว่าเราได้คิดมากไป มันก็เป็นความคิดที่สูญเปล่า และก็เป็นโทษเสียเป็นส่วนใหญ่ และถ้าเป็นไปได้นั้นก็อยากที่จะขอให้เราก็ควรที่จะคิดให้น้อย และก็ขอให้แทนที่ความคิดอันไร้ประโยชน์สาระเหล่านั้นด้วยการทำสมาธิกำหนดลมหายใจ หรือการพิจารณาชีวิตในมุมที่สร้างสรรค์ เราก็จะต้องตระหนักว่า แท้จริงแล้วความทุกข์มันก็คือก้อนความคิดที่สร้างมาจากเวลาที่นอกเหนือจากปัจจุบัน เมื่อเรารวมใจของเราลงไปสู่ปัจจุบันได้เมื่อไหร่ทั้งอดีตและอนาคตมันก็ไม่สามารถจะทำร้ายเราได้ครับ ข้อที่ 8 ทำลายวงจรอุบาทของชีวิต โดยการใส่กิจกรรมดีๆเข้าไป ก็อย่างเช่นการตื่นให้เช้าขึ้นกำหนดเวลากินอยู่หลับนอนขับถ่ายให้เป็นเวลา ใส่ตารางการออกกำลังกายลงไปบ้าง ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้จิตวิญญาณของตนได้ตระหนักถึงความเป็นระบบระเบียบของชีวิต อย่าใช้ชีวิตแบบเดิมๆเพราะนั่นก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของโรคซึมเศร้า และก็เป็นปัญหาทางใจอื่นๆที่จะตามมาอีกมากมายครับ ข้อที่ 9 จงรักในหน้าที่ของตน และก็พยายามที่จะเชื่อมโยงหน้าที่ของตนไว้กับประโยชน์ของผู้อื่น หรือประโยชน์ของสังคม ก็ขอให้คิดให้ออกครับว่าหน้าที่ของเรานี้มันสามารถจะช่วยอะไรสังคมได้บ้างหรือสามารถจะช่วยอะไรผู้อื่นได้บ้าง และก็ให้ขยายความรู้สึกนึกคิดตรงนั้นให้มันงอกงามในใจในการงานของเรา มันก็จะสามารถเปลี่ยนจากการทำงานให้กลายเป็นการทำบุญได้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เรากลายเป็นคนที่มีใจและหน้าที่อันเป็นกุศลอยู่ตลอดเวลาครับ ข้อที่ 10 ย้ำเตือนตนเองอยู่เสมอว่าสิ่งต่างๆนั้นอยู่ด้วยเหตุปัจจัยอย่าคาดหวังในผลแต่จงสร้างเหตุ อย่าคาดหวังในรักที่ดีแต่จงสร้างเหตุแห่งรักที่ดี อย่าคาดหวังในความร่ำรวยมากเกินไปแต่จงสร้างเหตุแห่งความร่ำรวยให้เกิดขึ้น และสิ่งนี้นี่เองครับก็คือการทำทุกอย่างด้วยจิตที่ว่าง และเมื่อเราสามารถทำทุกอย่างด้วยจิตที่ว่างได้แล้ว ชีวิตก็จะพบหนทางแห่งความดีงามและความสุขได้ง่ายขึ้นครับ ข้อที่ 11 มองไปรอบข้าง ถามกับตนเองว่ามีใครบ้างที่มีความหมายกับชีวิตของเรา มีใครบ้างที่มีบุญคุณกับชีวิตของเรา บุคคลเหล่านี้คือบุคคลที่เราจะต้องดูแลไม่อาจที่จะละเลย ก็ขอให้ได้มองไปยังเขาเหล่านั้นแล้วก็ถามกับตนเองว่า เราจะสามารถทำอะไรกับเขาได้บ้างและลงมือทำในทันทีอย่าได้รีรอ ก็เพราะว่าเวลามันก็ไม่อาจจะย้อนคืนมาใหม่ได้ครับ ข้อที่ 12 อย่าพูดในสิ่งที่ไม่ดี ก็คืออย่าพูดโกหก อย่าพูดความจริงที่มันไร้ประโยชน์ อย่าพูดจาทำลายน้ำใจบุคคลอื่น อย่าพูดจาดูถูกตนเอง และอย่าพูดอะไรที่มันทำลายสังคม บุคคล และศาสนาที่ตนนับถือครับ ข้อที่ 13 จงฝึกจิตใจของตน ขัดเกลาจิตใจของตนด้วยกระบวนการที่มีประสิทธิภาพ ฝึกคิดอย่างเท่าทัน ฝึกสมาธิ ฝึกกำหนดรู้ตามความจริง เพราะแท้จริงแล้วนั้น ชีวิตก็คือสิ่งที่ไม่แน่นอน และก็ไม่อาจจะคาดเดาได้ ฉะนั้นแล้วเราก็จำเป็นจะต้องเตรียมพร้อมในทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น เราจะต้องเตรียมความแข็งแรงของจิตใจไว้ ก็เพราะว่าการทำใจนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยสำหรับผู้ที่ไม่เคยฝึกฝนครับ ข้อที่ 14 ของขวัญที่ดีที่สุดก็คือรอยยิ้มและกำลังใจ และก็ความจริงใจ ก็ขอให้เราจงได้แจกจ่ายของขวัญเหล่านี้ไปยังผู้คนที่ได้พบเห็น ก็ขอให้ได้ทำให้เป็นนิสัยครับ แล้วมิตรภาพที่ดีๆนั้น มันก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราทุกวันครับ และก็มาถึงข้อสุดท้าย ข้อที่ 15 ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนั้น ก็ขอให้เราจงได้บอกกับตนเองว่า สิ่งนั้นมันก็จะผ่านเราไปเสมอ ก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งสุขหรือทุกข์ ดีใจ เสียใจ ก็จงได้มองดูเวลาให้เวลาได้ทำหน้าที่ของมันครับ จงได้อดทน เข้มแข็ง อย่าได้ยอมแพ้ในสิ่งใดก็ตาม จงขอบคุณตนเองที่พาชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้ได้ จงได้ขอบคุณลมหายใจและสรรพสิ่งทั้งหลายที่ให้โอกาสเราได้เรียนรู้ชีวิต และสร้างสติปัญญาให้เจริญงอกงามในจิตวิญญาณของเรา ก็ขอให้ได้บอกกับตนเองเสมอว่า เราก็คือบุคคลที่โชคดีที่สุดในโลกแล้ว ที่ได้เป็นเจ้าของชีวิตของเราเอง ก็ขอจงให้ได้ใช้มัน จงใช้ชีวิตทำชีวิตของตนเองให้มีค่ามากที่สุด สมดังที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐในชาตินี้ ก็ขอให้โชคดีและได้พบเจอกับสิ่งที่ดีๆกันทุกคนครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ